สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอุ้มนะคะ iaumreview ค่ะ วันนี้อุ้มก็เอากระจกนิรภัยของ iPhone 6s Plus นะคะ ทุกรุ่นเลยคือเป็นทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ ของ iPhone 6s 6s Plus นะคะ รวมทั้งมันสามารถติดเจ้า iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus ได้ด้วยค่ะ หลายคนถามมาค่ะว่ามีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวอุ้มมาชี้แจงนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันไหนที่อุ้มชอบมากที่สุด แล้วก็ชอบ เพราะอะไรอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ ตัวที่อุ้มกำลังติดอยู่กับเจ้า iPhone 6s Plus ตัวนี้ค่ะ เป็นกระจกนิรภัยแบบไม่เต็มจอนะคะ จะเห็นได้ว่าจะเหลือขอบๆนิดหน่อย ตัวนี้จะดีสำหรับเวลาใส่เคสได้ง่ายนะคะ คือเคสอะไรก็สามารถใส่ได้หมดเลย แล้วก็พอแบบไม่เต็มอย่างนี้นะคะ มันมีความบางอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิล เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สัมผัสถึงขอบหรือว่ามุมของมันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆค่ะ คือชัดเจนแจ่มแจ้งดีนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ศูนย์จุดสอง มิลค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติ รู้สึกว่าไม่อยากได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีอีกสามแบบมาแนะนำค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาติดแบบ Privacy กันก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่านี้ต้องแกะตัว ศูนย์จุดสอง มิลออกมาค่ะ เนื้อฟิล์มนะคะ จะมีความบางมาก แต่ว่ามีความใสเหมือนกระจกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยติดฟิล์มหนานะคะ แต่ก็ถ้าสมมุติอยากจะติดให้มันรู้สึกแบบ ไม่เหมือนคนอื่น อย่างเช่นเป็นกระจก Privacy แบบนี้นะคะ การที่ติดกระจก Privacy เนี่ย มันจะช่วยป้องกันการแอบมองนะคะ จากคนรอบๆเรานะคะ ทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ นี่เดี๋ยวอุ้มเร่งแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันจะตัดแสงลงไป สมมติอุ้มเปิดแสงสุดแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นจอได้ชัดเจนค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติอุ้มเอียงข้างปุ๊บ นี่จะเห็นได้ว่ามองไม่เห็นแล้วนะคะ ว่าเรากำลังเปิดอะไรอยู่ อย่างนี้นะคะ นี่มองไม่เห็นเลย ก็เป็นข้อดีของมันค่ะ ตัวนี้เนี่ย ถือว่าเป็นกระจกแบบเต็มจอนะคะ เพราะว่า เหลือขอบแค่นิดเดียวเลยนะคะ หรือแทบจะไม่เห็นขอบเลยด้วยซ้ำค่ะ ตัวนี้สามารถแปลงร่างให้ด้านหลังน้องชมพู น้องชมพูนะคะ ด้านหน้ากลายเป็นน้องดำได้ด้วย ก็เท่ไปอีกแบบนึงนะคะสำหรับคนอยากเปลี่ยนแปลงร่างให้มันเป็นสีสีดำค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบอ่าให้มันมีสีดำมารบกวนแบบนี้นะคะ ก็จะมีอีกสองตัวคือแบบตัวนี้คือแบบ Corning นะคะ Corning ก็จะเป็นแบบเต็มจอ แต่ว่าจะไม่คุมขอบ ก็คือว่าจะเป็นแบบว่าขอบรอบๆนะคะ ยังลอยอยู่นิดนึงนะคะ ก็ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบเต็มจอ แล้วก็ไม่ต้องตัดแสงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือบาง นี่จะเป็น พวกกระจกพวกนี้จะสามารถติดได้แบบง่ายมากนะคะ คือก็วางทาบลงไปแล้วก็ ให้มันดูดเองนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เห็นว่าจะมีฟองอากาศอยู่ข้างๆสองข้างนะคะ จะเห็นได้ว่าอันนี้ไม่มีแล้วนะคะ คือสามารถติดได้จริงๆค่ะ นี่นะคะ ลดแสงนิดนึง อันนี้ก็คือจะไม่ตัดแสงแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนธรรมดานะคะ รอบข้างก็จะมีสองสีคือสีขาวแบบนี้แล้วก็สีดำนะคะ ตามแบบเครื่องเลย สำหรับสีขาวแบบนี้ก็เนียนดีนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าขอบด้านข้างเนี่ยจะไม่ได้คลุมลงมานะคะ ถ้าจะคลุมก็จะเป็นตัวที่กำลังจะติดต่อจากนี้ไปค่ะ ก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้แบบบางๆนะแล้วแบบเต็มจอไม่ตัดแสงค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ ของตอนนี้ก็คือเป็นแบบ New ทรี ดี ค่ะ ข้อดีของ New ทรี ดี เลยเนี่ยคือมันจะมีความเป็นกระจกนะคะ โค้งที่คลุมขอบลงมารอบๆแบบนี้ค่ะ ก็คือสามารถป้องกันได้ดีที่สุด อันนี้ confirm เพราะว่าเครื่องพี่อุ้มนะคะทำตกไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังสามารถอยู่รอดมาได้ทั้งกระจกแล้วก็ตัวจอด้วยนะคะ ก็แปลว่า confirm ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะ safety ที่สุดนะคะ ถึงราคาจะสูงนิดนึง แต่ก็ได้ความปลอดภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ให้มันดูดเองนะคะ คือจะช่วยมันดูดนิดนึงเพื่อจะได้ไม่ช้านะคะ ก็ไล่ๆไปอย่างนี้ ใครที่พอติดแล้วนะคะ ยัง มีฟองอากาศอยู่ให้แง้มนะคะ สามารถแง้มมุมมุมมุมเนี่ย เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศออกได้นะคะอุ้มถือว่าตัวเจ้า New ทรี ดี เนี่ยเป็นตัวที่สามารถติดได้ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ คือทั้งแข็งแรงแล้วก็ สวยงามคือเหมือนจะไม่ติดเลยนะคะ แต่มันอาจจะหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลค่ะสำหรับรอบๆตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกที่คุมขอบเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยป้องกันในเรื่องฝุ่นได้ สมบูรณ์กว่าตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็สามารถใส่เคส อันนี้เป็นเคสใสโฮโคนะคะ ที่คนฮิตกันเนี่ยธรรมดาเดี๋ยวอุ้มลองใส่ให้ดูว่าสามารถใส่ได้ไหมนะคะ คือจริงๆอ่ะอุ้มมาเป็นคนที่ไม่ชอบติดอะไรเลยทั้งกระจกแล้วก็ ฟิล์มหลังด้วยนะคะ แต่ว่าตอนใช้ iPhone 6 Plus อุ้มเคยทำตกนะคะ จนแบบจอบิ่นไปเลย แล้วก็แบบเสียใจว่าแบบทำไมไม่ยอมใส่เนาะไม่ยอมติดให้มันดีๆนะคะ ตอนนั้นติดแบบไม่เต็มจอ มันทำให้จอบิ่นก็เลยเข็ดนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องมาใส่แบบที่เป็นเต็มจอแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีฟองอากาศรอบๆแล้วนะคะ ทางซ้ายขวา บนล่างนะคะ ก็สามารถที่จะติดได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็สามารถใส่เคสได้ยกเว้นเคสที่มันขึ้นมาเยอะๆจริงๆนะคะ อันนั้นอาจจะใส่ไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเคสธรรมดาแบบนี้ก็สามารถใส่ได้เกือบทุกรุ่นแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับตัว New ทรี ดี ค่ะสำหรับอุ้มอุ้มชอบที่สุดคือตัว New ทรี ดี เนี่ยแหละ ถ้าถ้าสมมุติแต่แต่ถ้าชอบความบางก็คือชอบความบางของเจ้าแบบไม่เต็มจอแบบนี้นะคะ ก็ใครสนใจยังไงก็เข้าไปดู gorilla thailand dot com ได้ค่ะ วันนี้ก็ฝากไปเท่านี้สำหรับกระจกนิรภัย Gorilla ทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ ก็ใครสนใจสั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ